กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ท่อมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมไปหาป่าจันเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ป้าจัน เอาลอตเตอรี่มาเสื่องไว้ค่ะท่านผู้ชม มานอนใต้หมอน ตกแรงมากฝัน ฝันว่าได้เข้าไปในถ้ำ ได้กินได้อยากกินจนอิ่มเลยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ฝันเห็นเลขหกโตวเลยค่ะท่านผู้ชม อยู่หน้าเอิกแดงจึงคืงเนาะค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดก็ไปรับชมกับป่าจันพร้อมๆกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับป่าจันพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับป้าจันสวัสดีคร
สวัสดีค่ะป้าจัน
สวัสัดีครับอาจารย์ครับ
บครับผม
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ะ
ครับ
สวัสดีจ้า
ป้าจันค่ะ
ครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับคุณป้าอัน เป็นจั่งใดก่อครับเรื่องราวครับฝันว่าจั่งใดครับ
โอ้เมื่อคืนนี่บ่
ครับผม
เมื่อคืนนี่ป้าฝัน ได้เข้ามาขายลอตเตอรี่ให้เนาะก็ได้เอาพอดีมานอนนำ
ขายลอตเตอรี่เอาลอตเตอรี่มานอนนำ
เออมาเสี่ยงน่ะ
เอามาเสี่ยงเอามาเสี่ยงครับผมครับผม
เออเอามาเสี่ยงเอามานอนนำ
ครับ
มันก็ได้ฝัน
ครับ
ฝันมาจ้าไปใส่ที่จังเป็นถ้ำเป็นหยังอ่ะนะ
ครับผม
เป็นในถ้ำเป็นในหยังล่ะกะที่จังเขามีงานมีหยังนี่ล่ะ ก็เลย
จัดงานได้ทำ
เออบานี้ก็เลยไอ้
ครับผม
ไอ้แม่เด็กอันที่คนขายเด็กที่ซื้อเด็กรัฐบาลนะที่ขายเด็กนั่นเพิ่นก็ได้แต่งผ้าขาวแต่งหยังมาให้กินมีแต่ถ้วยบ่แม่นลาบซอยก็บ่แม่น
ครับ ครับ
มันเป็นลาบเนื้อเป็นหยัง แต่งผ้าขาวมาให้กินเพิ่นก็เอิ้นกินเออคือจังอยู่ในถ้ำอยู่ในหยังนี่ล่ะ
เป็นแนวกินนี่เนาะครับ ครับผม ได้กินอยู่บ่ครับ
ได้กินกินจนได้อิ่ม
โอ้ครับผม ครับผม
กินจนอิ่ม
จนอิ่มเลยอุ๊ยถือว่ามีโชคเดะนี่ครับ
แม่นบ่ซื้ออันอันเมื่อวานนี่ก็นอนอยู่ในบ้านล่ะคนมาขายลอตเตอรี่เขามาปลูกเอา
แม่นครับคุณป้า
ก็ได้ลุกมาเบิ่งก็ได้เห็นก็ได้หยิบเลยตัวนี้ล่ะ
หยิบเอาเลขในลอตเตอรี่เลย
แม่น
นอนในบ้านนี่บ้านเลขที่ตัวใดครับคุณป้า
เด็ก อันหนึ่งแปดศูนย์
หนึ่งแปดศูนย์ ครับผมแต่เลขในถ้ำนี่บ่ได้บ่ครับ
บ่
เขามาขายลอตลอตเตอรี่แล้วมาปลุกหยิบเอาเลย ใช้ตัวใดครับมาให้ เอฟ ซี เบิ่งหน่อยครับ คุณป้าครับผม
นี่ล่ะหยิบเอามาแล้วก็ไม่นอนน้ำนอนน้ำก็ได้ฝันแบบนี้ล่ะ
อืม ครับครับเดี๋ยวขอโทษนะครับเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งทีละช่องเนาะครับ ขอโทษโอ้ศูนย์แปดหนึ่งสามสามศูนย์ครับ เอฟ ซี จักล้านนี่สิบสองล้านครับครับผมนี่เด้อครับนี่ ครับผมเนาะ ใช่ล่ะ
นี่ล่ะ
นี่ครับผมเห็นบ่ ครับ ลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลองเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมแนวทางดีๆกับป้าจัน
แต่ก็บ่เคยซื้อ
ครับ จักปีครับคุณป้าอายุจักปีครับ
อายุป้า หกสิบโอ้ยห้าสิบหก
ห้าสิบหกปีครับ เอฟ ซี เนาะอายุห้าสิบหกปีบ้านเลขที่หนึ่งแปดศูนย์ครับแล้วก็ลอตเตอรี่เนาะ ครับผม ได้กินก็ถือว่ามีโชคแล้วป้าจันเพิ่นเอาโชคใหญ่มาให้ล่ะครับ
จ้านี่ละนี่ละเอาไปนอนน้ำก็ได้ฝันมาได้กินกินถ้วยบักใหญ่เขาแต่งมาเป็นผ้าแล้วก็หยิบกินเขาก็เอิ้นกินก็กินเลย
ครับผม ครับก็กินเลยกินกับเก้าคันถามมันแปลล่ะป้าจันสิแปลจั่งใดครับทำนี่มันเป็นแนวใดแปลเป็นเลขหยังน้อ เอฟ ซี
ป้าบ่แปลแต่ว่า ขึ้นขึ้นขึ้นก่อนนี่ป้าฝันว่าอันเขามาเขียนให้หกตัวเลยแต่ว่าจื้อบ่ได้อันแดงจึงคืงน่ะเขียนใส่หน้าเอิก
โอ้ย โอ้
อืมเขียนใส่หน้าเอิกคนอยู่บ้านนั่นล่ะคนอยู่กับบ้านนี่ล่ะบ้านนี้ก็ได้ไปเบิ่งหน้าเอิกเขาเด็กหกตัวแดงจึงคืงเลยป้าก็ได้ลุกขึ้นมาค้ำขายค้ำขาก็ได้นี่ล่ะคิดว่าเป็นลอตเตอรี่ตัวนี้ล่ะก็ได้
ตัวนี้
แม่นเข้ามาก็เอาพอดีมัน
โอ้
เราว่ามีสามมีหยังนี่ล่ะ
โอ้ก็เลยใส่ลอตเตอรี่เลย
แม่น
สุดยอดเลย
หกโตแต่ว่าป้าจื้อบ่ได้หันจื้อได้ล่างๆมันต้องมีสามมีศูนย์นี่ล่ะคิดว่า
ครับอืมอ่ะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะให้ป้าจันมีโชคใหญ่เพราะจะได้ทำบุญทำศีลเนาะครับเนาะ
สองตัวกับพ่อ
ครับผมกราบขอบพระคุณหลายๆครับคุณป้าที่ให้แนวทางเด็ดๆ เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ครับกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับผม
ป้าจัน
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ป้าจันค่ะ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของป้าจันค่ะท่านผู้ชม เอาลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะท่านผู้ชมนี่ลอตเตอรี่ศูนย์แปดหนึ่งสามสามศูนย์ซื้อไว้เอามาเสื่องไว้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ฝันดีฝันว่าได้ไปในถ้ำแล้วได้กินได้อยาก เลขของป้าจันต้องเข้าแท้แน่นอนค่ะท่านผู้ชม บ้านเลขที่ของป้าจันกับบ้านเลขที่หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมลอตเตอรี่นะคะท่านผู้ชม แล้วก็อายุของป้าจันก็อายุห้าสิบหกปีเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับป้าจันเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ท่อมีสามดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้จุกโชคมันหมานเฮงเฮงรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกับเบาแอมรอทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ท่าปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ท่าปากสามเทื่อท่าคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ